สวัสดีครับ ผม โฟบี นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้จะนำมาเสนอข่าว เช็คด่วน เงินเยียวยา สามพัน บาท กลุ่มเปราะบาง โอนเข้าบัญชีแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ที่กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สะพานขาว กรุงเทพ นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ วงเล็บเปิด พม.วงเล็บปิด เปิดเผยกรณีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รายละ สามพัน บาท ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่รับสวัสดิการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ รวมกว่า หก แสน หกจุดเจ็ด แสนคน เมื่อช่วงเช้าวันที่ผ่านมาว่าขณะนี้ได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้มีสิทธิ์ไปแล้ว ตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม จำนวน ห้าจุดแปด ล้านคน และได้โอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท.เพื่อนำไปจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้มีสิทธิ์อีกจำนวน แปดจุดสาม แสนคน ซึ่งเงินคาดว่าจะถึงตัวผู้มีสิทธิ์ภายใน สิบห้า วัน ทั้งนี้ กรณีผู้มีปัญหาสามารถติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด วงเล็บเปิด พมจ.วงเล็บปิด ทุกจังหวัด หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วน พม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากการช่วยเหลือเป็นลักษณะเงินเยียวยา ขณะนี้ พม.ยังประสานความร่วมมือ กับกระทรวงแรงงาน กระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการในเรื่องของการฝึกทักษะและส่งเสริมอาชีพใหม่ๆ ให้กลุ่มเปราะบางด้วย ซึ่งจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้ นายจุติกล่าวด้วยว่า นอกจากนี้ พม.โดย กรมกิจการผู้สูงอายุ วงเล็บเปิด ผส วงเล็บปิด ได้ยกร่าง มาตรการขับเคลื่อน สังคม คนสูงวัย คนไทยอายุยืนสี่มิติ ประกอบด้วย มิติเศรษฐกิจ มิติ สภาพแวดล้อม มิติสังคม และมิติสุขภาพ รวมทั้งการนำเทคโนโลยี และนวัตกรรม เชื่อมโยงทุกมิติ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีหลักประกัน ในการดำรงชีวิตทุกมิติ สามารถพึ่งตนเองได้อย่าง อิสระและยาวนาน และรองรับการที่ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้สูงอายุ จะมีมากกว่า สิบสาม ล้านคน โดยร่างมาตรการดังกล่าว จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี วงเล็บเปิด ครม.วงเล็บปิด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ หรือวันพรุ่งนี้นะครับผม เพื่อนำสู่การปฏิบัติของ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข่าวก็มีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้ง ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างนี้ผม สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ